บ้านสวนฟาร์มหนูนาสวัสดีครับ ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับไปชมกันเลย
บ้านสวนฟาร์มหนูนาสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบ กับ ทางช่องบ้านสวนฟาร์มหนูนาคือเก่านะครับ ครับมื้อนี้ก็มาแนว เกษตรกันนะครับ พี่น้อง ครับมื้อนี้ผมสิพาไป ชมเป็นเกษตร แบบพอเพียงนะครับ ปลูกอย่างละเล็กละน้อยนะครับ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ บ้านสวนของเขาครับ อันนี้คุณยายก็เก็บยอดบักบวบเนาะครับ ไป ลวกกินกับป่นกับแจ่วนะครับ ตามภาษาผู้เฒ่านะครับ พี่น้อง นี่นะครับส่วนนี้ก็เป็นโหระพาครับที่ปลูกไว้ ก็มีบ่หลายหรอกครับ ก็เป็นเกษตรเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ต้นแมงลักนะครับ หรือผักอีตูบ้านเฮาเนี่ยนะครับ ครับ เก็บกินบ่ทันก็ตัดไป แบ่ง พี่น้องนะครับ ไปแบ่งปันกันกินนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็น ข้างบักฟักข้างบักแซงนะครับ ผมกำลังปลูกนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ เพิ่งจะปลูกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเมือง ไก่ไข่นะครับ เมืองไก่ไข่กันครับพี่น้อง ผมเลี้ยงไว้5 ตัวกะ พอได้เก็บ กินอยู่นะครับ นี่นะครับพี่น้อง กะบ่มีแต่ ฟาร์มหนูนะครับในนี่กะสิเป็น เลี้ยงไก่น้ำนะครับเลี้ยงเป็ดน้ำนะครับ เป็นเป็ดไข่นะครับ นี่ผมก็ เอามาลงไว้10 ตัวนะครับ ก็พอได้เก็บไข่อยู่นะครับมื้อละ3 หน่วย4 หน่วยนะครับ มื้อเช้าผมก็เก็บไปแล้วนะครับ ส่วนเป็ดไข่ครับ อันนี้ก็เป็นเป็ดเอามาลงใหม่นะครับกำลังเริ่มสิไข่แล้วล่ะซื้อ น้ำเพิ่นมานะครับ แบ่งเพิ่นมา นี่ก็ส่วนนี้ก็เป็น ไก่ไข่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปเมืองกันครับพี่น้อง นี่นะครับ ไก่ไข่หาแม่นะครับ พี่น้อง นี่นะ ลักษณะของไก่พร้อมไข่นะครับ เขาก็สิเมีบ เวลายางมาให้อาหารเขาก็สิเมีบลงพื้นเลยนะครับ ขนาดเลี้ยงหาโตนี่ก็ กินบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะก็ได้ขาย แน่อยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปเมืองไข่ครับพี่น้อง นี่นะครับ ส่วนไข่ผมก็บ่ได้เก็บ3 มื้อแล้วนะครับ บางมื้อก็4 หน่วย บางมื้อก็5 หน่วยนะครับ ครับพี่น้อง นี่ก็สิเป็นหัวอาหารที่ผมซื้อมาไว้ให้ไก่แม่ไข่กินนะครับ ไปครับผมสิพาพี่น้องย่างชมสวนนะครับ ในสวนเขามันมีอย่างแน่ นี่นะครับ พอดีกับ สิพาย้ายมาสับหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ก็บ่ปลูกไว้หลายดอกนะครับ พี่น้อง ก็ปลูกพอได้กินพอได้ ไปหมก ไปแกง หรือสิไปเฮ็ดหน่อไม้สมไปก็ดีนะครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับหน่อไม้งามๆครับพี่น้อง พอดียางมาเห็นพอดีเนาะบ่ได้เขามาเมือง นี่ครับมีแต่หน่อไม้เลย หน่อไม้ทั้งนั้นเลยเนาะครับกำลังงามครับ ถ้าว่าเห็นมือสองมือเนี่ยโอ้แก่เลยครับ อยู่ไหนมาสับหน่อไม้ดิ <laughs> สับหน่อไม้ซอยยาลวดเดี๋ยว สับออกเบิดลวดนั่น นะครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆ อ๋อสับได้ป่ะอ๋อ นะครับคำเพิ่นว่า ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก ถึงเขาบ่มีเงิน เขาก็มีแนวกิน อยู่ตลอดนะครับ ว่าสิเป็น ไข่ไก่แน่ไข่เป็ดแน่หน่อไม้ หนูแน่นะครับ แล้วสิมีเลี้ยงปลา เลี้ยงกบ ปลูกบักทั่วปลูกข้าวโพดนะครับ พี่น้อง ปลูกหลายๆอย่างหลายๆแนวนะครับ ปะปนกันไป พอบ่ได้ซื้อกินนะครับ นะครับ ความสุขของบ้านเฮาครับพี่น้อง โอ้หน่อไม้งามครับพี่น้อง พูดนะโอ้ หน่ออวบเลยเนาะ
โอ้โหกลาง
นะครับ แต่พอในแก่พอดี ครับพี่น้องมึงครับ สารเคมีกับว่าได้ใส่คือเบิ่นนะครับพี่น้องครับเอา ขี้หมูขี้งัวขี้ควายมาใส่นี่แหละครับ มันก็งามของมันเอง เด็กนอนแล้วโอ้ได้หลายแล้ว เด็กนอนไม่สมได้หลายขวดอยู่ เดี๋ยวอีกเล็กน้อยผมจะให้น้องดิวพาไปให้อาหารกบอาหารปลาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวขอสับหน่อไม้ซะก่อนนะครับ หลายก็มาสับซอยงานรวดเนี่ย
จะบ่เป็นครับ
<laughs> สับบ่เป็นเลย ยังได้สิสับกินเป็น ครับฝากหน่อยนะครับ กดติดตามกดไลค์ให้ผมนะ เพื่อสิเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมึง นะครับเนาะ
หมดแล้วล่ะ
เดือดไป
หมดแล้ว
เบิดแล้วก็พอเดี๋ยววันนี้
วินอนหน่อย
หม้อ
เสียไปยังกินบ่เนี่ย
ไม่ต้องสุก
เราไม่สม
แกงบ่มีผู้กิน
แกงก็เปิดแล้วมกก็เปิดแล้ว เสริมก็เปิดแล้ว
แต่ละน้องบนนั้นกูคือบ่ได้ซื้อ
นี่นะครับ
มัน
สับเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง
เป็นมึงก่อปุ่นกันมา
กอปุ่นมันมีดอกมันเป็นดอก
นี่เหรอ
เดี๋ยวพาไปมึง บักทั่วนะครับ ทั่วกำลังสีเป็นหน่วยนะครับพี่น้องกำลังงาม
ไปใส่
เอาบักหลาเทื่อนี่ ไปยัง
ไปหมดเลย
นี่นะครับ
มาเดี๋ยวไปแล้วไปแจ้ง เอาไปหันหลัง เอาไปหันหลังกูไปช่องมันก็ทางนี้บ่
เดี๋ยวไปเมืองบักทั่วก่อน เดี๋ยวค่อยมาให้อาหารปลา นี่นะครับข้างหลัง ก็สิมีต้นผักติ๋วนะครับ
มาเหมือนกัน
นี่ ผักติ๋วงามครับเพิ่งจะเอามาปลูกนะครับ นี่สิเป็นมะม่วงปลูก สลับกันไปนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบักทั่วนะครับบักทั่วปลอดสาร อึ๊บ นี่นะครับบักทั่วผมก็สิ ปลูกไว้ประมาณ40ขุมนะครับ พี่น้อง นี่กำลังเป็นหน่วยนะครับ กำลังงามนะครับนะครับพี่น้อง โอ้ยมันย้อนแสง นี่ก็จะเป็นข้าวโพด ข้าวโพดนี่เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ผมก็จะมาปลูกแกมกับบักทั่วไว้ถ้าให้หนูนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ข้าวโพดก็งามนะครับ ไม่ได้ใส่หยังเลยนะครับ พี่น้อง ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ครับ อันนี้มันสิเป็น คอกหมูตะเกานะครับ ตะเกาผม เลี้ยงหมู แล้วผมก็เลย มาเลี้ยงหนูแทนนะครับ ดินมันก็สิดีจักหน้อยนะครับ ใบมันก็ นะครับ ฝ่ามือเลยนะครับ ก็ปลูกพอได้กินครับ เหลือกินก็ ขาย คือยายว่า <laughs> มึงเอาครับพี่น้อง งามบ่งาม ที่แรก ผมก็ย่านบ่เป็นหน่วยเนาะมันใบงามหลาย พอเห็นมันเป็นดอกเป็นหยังมาแล้วก็โล่งใจนะครับ ก็สิพอได้เก็บตำกินอยู่เนาะพี่น้อง มีบ่น้องใหม่
เสียหยาอยู่
ก่อนนี้มันก็เริ่มสิเป็นดอกเป็นหยังละเริ่มสิเบิดอายุมันแล้วนะครับก็สิบ่เป็นนอ นี่ก็สิเป็นมะพร้าว พร้าวน้ำหอมนะครับ ไม่ได้ตั้งใจปลูกเนาะพี่น้อง โยนหน่วยมันมา พอดีน้ำของน้ำมัน ไหลมาหนีมันก็ซุ่มนะครับ มันก็เลยเกิด อยู่กับต้นมะม่วงเลย ก็เลยปล่อยไว้ให้อยู่น้ำกันนะครับ อันนี้สิเป็นมะม่วงพันธุ์เขียวใหญ่นะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น บักแซงคือเก่าแหละครับ ทางนี้ก็สีงาม กว่าทางหน้าบ้านเนี่ยจังหน่อย นี่ครับ เริ่มสิขึ้นคางแล้วนะครับ เป็นบัก ฟัก พันยาวนะครับหน่วยก็สิประมาณศอกนี่แหละครับ ไปครับไปให้หัวอาหารปลากันเนาะครับ พี่น้องเนาะ ไป อาหารปลาทางใน ผมก็สิเลี้ยงปลาดุกไว้นะครับ ในบ่อนะครับ ว่าพื้นที่ก็บ่หลายเพราะบ่พอสิได้เฮ็ดสระนะครับ ครับน้องดิวก็สิพาพี่น้องไปให้หัวอาหารปลาดุกนะครับ ปลาดุกส่วนปลาดุกผมก็เอามาลงได้ประมาณ เดือนหนึ่งพอดีนะครับ เอาหวานเลยหวานเลย โอ้ หวานลงอีก นี่นะครับปลาดุกก็กำลังงามนะครับพี่น้อง ก็ซื้อเขามาตัวละ2 บาทนะครับ ก็รอดตายแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ1 เดือนแล้วครับ ส่วนอ่างนั้นผมก็สิว่าสิเอาปลาหมอเทศมาลงนะครับพี่น้อง
หมดได้จุด
บอกให้มันอีกเอาให้อีก นี่ครับผู้ให้อาหารปลาของเขา
มาแล้ว
131
อืม
007เดี๋ยวพอก่อน มันจะกินบ่เบิด นี่ครับพี่น้องตัวปลาบ่รู้ว่าสิเห็นบ่เนาะ เดี๋ยวสิอิ่มหรอบ่ ไปเดี๋ยวนั้นก็เอาไปให้กบบ่เนี่ย
กู
ไปเมืองบ่อกบกันครับพี่น้อง ถึงได้นอกบนอ เบิดถึงบ่
จังไดเนาะเป็นบ่เป็น
นะครับ ข้างหลังนี่ผมก็จะเป็นบ่อกบยามมื้อเช้ากะ นั่งชมกบ อยู่ในบ้านนะครับ อันนี้มันกินมาทันเบิดเลยตอนนี้
เสียขา
ทำนี่แหละพอแล้วพอแล้ว นี่ครับพี่น้องกบ นะครับ ก็บ่หลายโตนะครับพี่น้อง ก็เลี้ยงไว้เพราะ ได้ไปปิ้งไปออมนะครับ นี่ครับ
กดเสียเสร็จ
นี่ผักบุ้งก็ พอได้เก็บ ไปกินน้ำเนาะไปลวก กินเจียวนะครับพี่น้อง ไปละ ตัวใหญ่ไปใส่อะ 46จักหน่อยพี่น้อง แต่ว่ายามเมื่อคืนผมก็สิ เปิดไฟให้แมงมาลงนะครับก็กินแมงไปนำ นี่นะครับพี่น้องตัวใหญ่โอ้ไปแล้วไปแล้ว
คนขี้หลุด
ครับพี่น้อง กำลังงามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผมกับน้องดิวก็ขอลาไปก่อนนะครับ พี่น้องเนาะ สวัสดีครับน้องดิวสวัสดีครับ
จบแล้วนะครับบ้านสวนฟาร์มหนูนาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ตูนะ